ถัดมานะครับ เราพูดถึงเรื่องของการใช้ some any a lot of ในหัวข้อ a new flat นะครับคือ flat ใหม่ ตอนนี้เอมม่าอยู่ใน is in her new flat อยู่ใน flat ใหม่ของเธอแล้ว What does she have เธอมีอะไรบ้าง What doesn't she have เธอไม่มีอะไรบ้างนะบอกคู่หูของคุณ จากภาพนี้ก็จะมีการทิกไว้ให้แล้วนะครับนะครับมีจาน2นะครับ มีถ้วย4ใบ curtains มีไหมม่านไม่มี picture มี2 books มีหนังสือ4เล่ม bookshelves ชั้นหนังสือมี2อัน towels ไม่มีเลยนะคือผ้าขนหนูไม่มี lamps หรือโคมไฟไม่มีนะครับ cushions นะคือหมอนอิงที่วางตรงโซฟามี2ใบและก็ glasses นะครับมีแก้วไหมไม่มีเหมือนกันนะครับก็สามารถแต่งได้ง่าย She has some plates นะมีจานจำนวนหนึ่ง She has a lot of cups นะก็ขึ้นอยู่กับจำนวน มีเยอะก็ a lot of ถ้าไม่มีเลยก็ she doesn't have any นะ any ใช้เพื่อปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเลย She doesn't have any curtains ไม่มีม่านเลย ก็ลองฟังจากประโยคเสียงไฟล์เสียงที่ 4.5 นะครับ แล้วก็ตัวคำตอบทำมาที่ grammar spot ครับเขาบอก match the picture with the sentence นะครับ She has นะจับคู่ภาพกับทางซ้ายนั่นเองนะ two plates นะ two plates ก็คือจานสองใบคือภาพไหนก็คือภาพ C นะครับ some plates นะครับมีจานจำนวนหนึ่งนะก็คือภาพ A และท้ายสุด a lot of plates มีจานจำนวนมากก็เป็น B นั่นเอง When do we use some เมื่อไหร่เราใช้ some นะ When do we use any เมื่อไหร่ใช้ any สังเกตนะครับ There are some cups แสดงว่ามันเป็นประโยชน์ในเชิงบอกว่ามีนะครับ เป็นประโยชน์บอกเล่าก็มีแก้วอยู่จำนวนหนึ่ง มีถ้วยจำนวนหนึ่ง There aren't any glasses ไม่มีแก้วน้ำเลยนะครับ Does she have any lamps เธอมีโคมไฟไหมนั่นหมายความว่าประโยคเชิงปฏิเสธและคำถามนะครับ เราจะใช้ any เข้ามาในที่ some เนี่ยใช้เพื่อบอกเล่านี่กลับมาที่คำในส่วนของ things to buy นะครับว่าต้องซื้ออะไรบ้างก็จะมี this that these those หลักการจะง่ายๆครับ this กับ that เราพูดถึงสิ่งของที่มีชิ้นเดียวนะครับโดย this นี่อยู่ใกล้ๆ that นั้นอยู่ไกลๆในที่ these และ those นะครับเป็นหลายสิ่ง โดย these อยู่ใกล้ๆและ those อยู่ไกลๆเขาบอกว่าข้อ 2 ครับดูที่บัตรรายการจับจ่ายซื้อของของเอม่า What does she need เธอต้องการอะไรบ้างก็คือมีอะไรบ้างครับมี curtains นะครับมีม่าน towels นะผ้าเช็ดตัว cushions ก็คือหมอนอิง glasses แก้วน้ำ a kettle นะกาน้ำ a lamp โคมไฟ แล้วก็ a picture อยากได้ภาพอีกหนึ่งภาพ ก็ดูที่ข้อ 1 เอม่าคุยกับA นะครับซึ่ง A มันทราบว่าเขาน่าจะเป็นพนักงานขายนะครับ How much is this แบบแบบนะจากภาพเธอถืออะไรบ้างคุณก็เติมคำลงไปนะครับ is 25 pound นะครับ25 ปอนด์ข้อ 2 ครับ I love that แล้วอะไรไม่รู้จุดๆนะแล้ว R ก็ตอบว่า yes it's lovely ใช่มันน่ารักมากเลย ข้อ 3 ครับ How much are these นะครับแซมมีหลายชิ้นจุดๆราคาเท่าไหร่คำตอบคือ they are 60 pounds นะครับมีมูลค่า 60 ปอนด์นั่นคือรวมแล้วทั้งหมดของทุกชิ้นก็เป็นคำว่า they นะครับข้อ 4 I like those สังเกตไหมครับที่เป็น those เพราะว่าอะไรครับมันอยู่ไกลออกไปครับตรงพวกนั้นนะคือไม่ได้อยู่ใกล้ๆ those อะไรครับจากภาพคือผ้าขนหนู Yes, they are nice นะพวกเขายอดมากเลย พวกเขาดูดีมากก็คือพวกผ้าเช็ดตัวเหล่านั้นนั่นเองผ้าขนหนู Five, look at those ดูจุดๆเหล่านั้นสินะ they are fabulous นะสวยงามมากนะน่าตื่นตาตื่นใจอะไรประมาณนั้นนะครับ Do you like blah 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 นะสังเกตดูเอามือชี้แสดงว่าน่าจะไกลนะครับก็ถามด้วยสิ่งที่ปการนามแสดงก็ว่า Yes, it's a nice color นะครับมันสีสวยเลยแหละสีดีเลย และ7 how much are blah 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 are นะบอกหลายชิ้นดังนั้นก็จากภาพเป็นอะไรนะครับ 4 pound each นะครับชิ้นละ 4 ปอนด์ each แปลว่าแต่ละนะครับข้อ 8 look at บลาถืออยู่นะครับแสดงว่าอยู่ใกล้แล้วเป็นภาพของอะไร You don't need any more handbags นะคุณไม่จำเป็นต้องมีกระเป๋าอีกแล้วแหละนะก็คือเพื่อนอาจจะทราบว่า Rachel เนี่ยมีเยอะแล้วนะครับดังนั้นนำมาดูที่ exercise ถัดมาครับ listen and check นะครับ practice the conversation ก็ทำการฟังแล้วก็ตรวจสอบ แล้วจากนั้นก็ทำการสนทนาจากไฟล์ 4.6 นะทีนี้ก็มาดูส่วนของ grammar spot อย่างผมบอกไปแล้วนะครับว่า singular คือชิ้นเดียว this ไกลๆ that ไกลๆ plural these ไกลๆ those ไกลๆ We use this and these for things near to us นะอะไรอยู่ใกล้ๆเราอะไรที่มันจะเป็นไกลออกไปหรือ further away จะใช้เป็น that ชิ้นเดียว those หลายชิ้นนะครับมาใน in our classroom ครับในห้องเรียนของเรามีอะไรบ้างนะครับ ข้อ 1 complete the sentence with a, some or any นะครับเมื่อไหร่จะเป็น a เมื่อไหร่จะมี some หรือ any เมื่อไหร่ก็คือ a ก็มีชิ้นเดียวนะ some ก็มีมากกว่าหนึ่งและ any มันใช้กับประโยคปฏิเสธนั่นเอง ข้อ 1 ครับ I have ทำไว้ให้แล้ว a dictionary and some books on my desk ฉันมีพจนานุกรมหนึ่งเล่ม แล้วก็หนังสือจำนวนมากอยู่บนโต๊ะของฉัน ข้อ 2 ครับ There aren't ปฏิเสธแล้วนะครับ Swedish students in our class ไม่มีจุดๆนะนักเรียนชาว Swedish อยู่ในห้องเรียนของเราเลย ข้อ 3 คำถามครับ Is there แบบ homework tonight มีการบ้านไหมคืนนี้นะครับ ข้อ 4 Is there แบบ test this week จะมีการสอบไหมในสัปดาห์นี้ I need แบบ help with these exercises นะผมต้องการความช่วยเหลือสำหรับแบบฝึกหัดนี้ และ 6 There are แบบ difficult exercises in this book, but we have แบบ very good teacher มี exercise ที่แบบฝึกที่ยากจุดๆๆในหนังสือเล่มนี้ แต่เรามีจุดๆๆเป็นครูที่ดีมากก็เลือกเติมให้อย่างเหมาะสมนะครับ ข้อ 2 Make sentence about your classroom นะสร้างประโยคเกี่ยวกับห้องเรียนของคุณนะชี้ไปที่สิ่งต่างๆนะครับ Point to the things and tell your class และบอกเพื่อนๆคุณ There are some chairs มีก็จำนวนหนึ่งนะ There aren't any pictures ไม่มีภาพเลยนะ These are my books นะหนังสือเหล่านี้คือหนังสือของฉัน That's Sandra's bag นั่นคือกระเป๋าของ Sandra นะครับ What's in your bag อะไรอยู่ในกระเป๋าของคุณในข้อ3นะ Listen to Soul นะ Soul บอกอะไรบ้างรู้ฟังที่ 4.7 แล้วก็ทำการทิกนะในความหมายถูกลงไปในสิ่งที่เธอมีในกระเป๋า A phone โทรศัพท์ A diary นะบันทึกประจำวัน A purse กระเป๋าสตางค์ Address book นะสมุดบันทึกที่อยู่ Keys กุญแจ Stamps ดวงตราไปรษณีย์ Water น้ำนะ Money เงิน A dictionary นะพจนานุกรม Credit card คือบัตรเครดิต Pens ปากกา และ Sunglasses ก็คือแว่นตา ก็ลองฟังว่าเธอมีอะไรบ้างก็ทิกลงไป หลังจากนั้นมาที่ข้อ 4 ครับ What does she have? What doesn't she have? และอะไรที่เธอไม่มีบ้าง ก็ทำการแต่งประโยคบรรยายนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จากตัวอย่าง She has a phone and some pens. She doesn't have a dictionary. She doesn't have any blah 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 นะครับก็เติมให้เหมาะสมจากสิ่งที่มีหรือไม่มีในข้อ 3 นะครับ ถัดมาครับข้อ 5 ทำงานกับคู่หูของคุณ Ask and answer the question about what's in your bag นะครับทำงานกับเพื่อนของคุณแล้วก็ถามและตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของคุณ Do you have a wallet? นะมีกระเป๋าสตางค์ไหม Yes, I do. Is there a pen? มีปากกาไหม Yes, of course แน่นอนนะครับ ก็เลือกตามคำถามให้อย่างเหมาะสมครับ หลังจากนั้นมาครับมาที่ check it นะครับ ข้อ 6 ทิกเครื่องหมายถูก the correct sentence ในประโยคที่ถูกต้องนะครับ จะมีตัวอย่างมาเอาไม่ใช่ตัวอย่างนะครับ จะมีตัวเลือก 2 ตัวนะครับ ข้อ 1 Here are some photos of my children นะครับกับ2 Here are any photos of my children นะนี่คือภาพของเด็กๆของฉัน อันไหนถูก take out ข้อ 2 I have a lot of books. I have a lot of books นะครับจะมีหนังสือจำนวนมาก ข้อ 3 This is my bag here. This is my bag there นะคือกระเป๋าของฉันนะ the here กับ there นะก็นี่ก็เป็นความหมายอยู่แล้วนะครับ ก็ดูว่าสถานการณ์ที่ควรใช้ตัวไหนนะครับ I don't have some money ฉันไม่มีเงิน หรือ I don't have any money ข้อ 5 Look at these people over there in the park นะครับกับ Look at those people over there in the park ดูคนเหล่านั้นที่อยู่ในสวนสาธารณะนั่นสินะก็เรียกว่าน่าจะใช้คำไหนนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ reading and speaking ครับการอ่านและการพูด inside the houses of parliament นะก็คือในรัฐสภานะครับ ก็คือลักษณะของเป็นสถานที่ที่ผู้แทนราษฎรเข้าไปทำงานกันนะครับ Read the introduction of the House of the Parliament where what can you see in the photos คุณเห็นอะไรในภาพบ้างนะก็ลองไปอ่านในส่วนของ introduction ก่อน ข้อ 2 Do you think these sentence about it are true ถูกต้องไหม or false หรือผิดครับ correct the false one ถ้ามันผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องซะนะครับ ข้อ 1 There's a tower called Big Ben มีอาคารสูง มีหอคอยสูงที่ชื่อ Big Ben ถูกไหมนะครับ ข้อ 2 There's a gym and post office inside มีโรงยิมแล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์ด้านในด้วย ข้อ 3 Is a palace that was built for a king มันอยู่ในพระราชวังซึ่งสร้างให้กับกษัตริย์ ถูกไหม ข้อ 4 The MP หรือ the Member Parliament นะคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะใช้ตัวย่อ MP sit on red benches นะนั่งอยู่บนม้ายาวสีแดงใช่ไหมนะครับ ข้อ 5 There aren't places for all the MPs to sit ไม่มีพื้นที่มากพอให้ พวกสสทั้งหลายเนี่ยได้นั่งจริงไหม The king or queen can never enter the House of Commons chamber นะครับ King และ Queen คือกษัตริย์ราชินีเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปใน House of Commons Chamber ได้นะเป็นชื่อของเขานะครับเป็นห้อง ข้อ 7 The king or queen can sleep in the houses of Parliament นะครับ King กษัตริย์และราชินีสามารถนอนได้ในสภาแห่งนี้ ข้อ 8 There are no apartments inside ไม่มีอพาร์ตเมนต์หรือห้องพักที่อยู่ด้านในนะครับก็ทำการตรวจสอบว่าถูกต้องไหม ถ้าผิดก็แก้ไข